ทุกคน วันนี้เหรอ คู่เลยครับผม ขอบคุณ สื่อ ทุกท่านนะครับ ตามที่เป็นข่าวในคลิปนะครับที่มีการ รถไปเบียดกัน ผมก็ได้มอบหมายให้ท่านปลัดกระทรวง ตรวจสอบเรื่องนี้มา สองวันแล้ว และก็ได้มอบหมายให้ทางท่านหัวหน้าสำนักงานเลขา ประสานงานไปเพื่อขอโทษ อย่างไรก็ตามครับผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะไปด้วย ก็ออกมา ขอโทษ นะครับขอโทษ ผู้เสียหายหรือเปล่าไม่ทราบตอนนี้ ก็ด้วยความจริงใจนะเราไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นวันนั้น และการเดินทางก็เป็นธรรมดานะครับไปก็เป็นคณะไปหลายคัน การดูแลก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้าง แล้วเรื่องเหล่านี้ท่านนายกเองนะครับท่านก็กำชับ ทุกครั้งเวลาเดินทางไปไหนถ้ามีรถนำขบวน ก็ต้องระมัดระวังอย่าสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน เหตุที่เกิดวันนี้ ก็ต้องกราบขอโทษอีกครั้งหนึ่ง แทนทุกคนในคณะทำงานที่ไปราชการที่จังหวัดตราดและก็จันทบุรีครับ แล้วเราก็พร้อมนะฮะให้เจ้าหน้าที่ประสานไปแล้วว่า มีสิ่งใดที่ยัง ไม่สบายใจติดใจเราก็ขอโทษ นะครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านคะ เห็นว่าเขาเองก็บอกว่ายังไม่มีใครที่จะมาดูแลเขาเลยอะค่ะ
มีมี
ตรงนี้มีหรือยังคะ
มีแล้วนี่หัวหน้าสำนักงานไปแล้วเขาบอกว่ารอก่อน
ประสานงาน
ใช่ไหมใช่ครับผมประสานงานไปเมื่อวาน
หมายถึงว่าคน ผู้เสียหายเหรอคะบอกว่ารอก่อน
อ่า ใช่ใช่ครับ ผมมอบให้หัวหน้าสำนักงาน
ครับคือคือ
ท่านปลัดก่อนเริ่มจากท่านปลัดพอเราเห็นคลิปเราก็บอกปลัดลองสอบสวนดูสิเป็นยังไง เรื่องเกิดกันยังไง เราไม่รู้จริงเรานั่งในรถ
แล้วมันตีทราบเหตุการณ์ในขณะนั้นไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้จริงมาเห็นคลิปแล้วถึงอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น นั่นน่ะสิ
โดยปกติแล้วงานแต่ละวันนี่มันต้องรีบร้อนขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ ก็ต้องมีหลายจุดนะมีหลายที่อย่างเนี้ยไปไปไปตราดจันทร์ไปขลุงไปและกลับมา กับสุพรรณอีกนะครับ ดังนั้นก็พอขึ้นรถมันเหนื่อยๆก็เราก็โดยส่วนใหญ่เราจะนั่งหลับกัน อันนี้ ต้องขอโทษจริงๆนะถ้ามัน เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเป็น หัวหน้าคณะไปก็ต้องรับ ผิดชอบแล้วก็ขอโทษแทนทุกคนด้วย อีกครั้งหนึ่ง นะขอบคุณทุกคน อันนี้
ไว้เลยไว้เลย
ในในส่วนของพรรคชาติไทยเองจะพูดคุยกัน มีการประชุมกรรมการ
พูดคุยกันทุกวันอังคารอยู่แล้ว ในพรรคเรามีการประชุมหลังจากประชุมครม.เสร็จแล้วก็เอาเรื่องในครม.ไปเล่าให้สมาชิกฟัง ดังนั้นในพรรคชาติไทยเรามันพรรคเล็ก ไม่มีอะไรที่ วุ่นวายและเรามีอะไรก็คุยกันทุกอาทิตย์แล้วก็พร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือ จังหวัดไหนมีปัญหาเราก็ดูแลกันอันนี้ เป็นหน้าที่ของผู้แทนราษฎรอยู่แล้ว ขอบคุณมากน้อง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อีกรณี อย่างเนี้ย
มันจะมาขอเจอได้ไง